สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับมาอยู่กับ ID หลักนะ อ่ะผมก็จะมาให้ดูในห้องอัปเกรดของผมนะครับว่าถ้าเราจะอัพเนี่ย U99 ทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้ประมาณกี่เหรียญนะครับกี่เหรียญทองนะเข้าไปดูกันก่อน อ่ะในส่วนของ 3 อันแรกผมก็อัพเต็มไปที่เรียบร้อยนะครับก็คือ การผลิตแร่แล้วก็จำนวนแร่สูงสุดเนี่ยเราต้องอัพเป็นอันดับแรกแล้วนะครับ ทีแรกว่าผมจะอัพให้เรียงๆกันไปนะ ในเวลาชาร์จผมก็อัพเต็มไปเรียบร้อยนะครับ คือผมจะค่อยๆอัพฐานเนี่ยเอาไว้เป็นอันสุดท้ายดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวลองมาคำนวณกันดีกว่านะถ้าเราจะอัพเต็ม U99 ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับ โอ้โหแค่อันนี้อันเดียวก็ อ่ะ833นะครับก็คือ833ล้านเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมบวกไปก่อนนะขออนุญาตบวกนิดนึงนะครับ833ในส่วนของปริมาณแร่นะครับทีนี้ โอ้โหบวก653นะครับ สองอันนี้ รวมกันเป็น 1,486 ล้านนะครับ เอาเมื่อกี้เท่าไหร่บวกอันนี้มันเท่ากันนี่หว่า บวก643ใช่ไหมกับ653นะครับ อันนี้บวก653โอ้โหอันนี้ก็บวก653นะครับ อันต่อมาก็บวก653ตอนนี้รวมกัน ต้องใช้ เหรียญทองอยู่ที่ 3,445M นะครับ โอ้โห เฉพาะ U นะแล้วก็มาเอาไวพิบก่อนนะก็บวกเป็น653เหมือนเดิมนะครับ ก็มาอันว่องไวสุดท้ายแล้ว โอ้โหอันนี้บวก581อ่ะผมก็ ลองบวกไปทั้งหมดแล้วต้องใช้อยู่ที่ 4,679M นะครับ โอ้โห กว่าจะเล่นถึงนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 2 ปีผมน่าจะถึงอยู่นะ <laughs> ต้องใช้เวลาพอสมควรนะก็คือเราต้องเล่นทุกวันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยเร่งไปละเพื่อจะอัดให้มันเต็มนะครับ ในส่วนของ stage event เนี่ยผมก็คงจะปั๊มเวลละเพื่อจะหาเหรียญมาอัพนะครับ ขนนกเนี่ยผมก็จะใช้ให้หมดนะ ก็คือผมจะไปลงในส่วนของ stage หลักอะไรต่างๆนะครับ ให้มันเลเวลขึ้นแล้วก็ได้รับเหรียญไปด้วย ด่านที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือด่าน 444 นะครับ แล้วก็ในส่วนของด่านยากเนี่ยผมเล่นแค่ 1-6 นะ ด่านอื่นเราไม่จำ ไม่ใช่ อ๋อลิ้นพันแล้วไม่จำเป็นต้องเล่นไปถึงสูงนะครับก็คือเราผ่านมาหมดแล้วแล้วก็เล่น 1-6 ก็พอนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับID หลักโอ้โหใช้อย่างเยอะนะ 4,679M นะครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ